สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแอนในช่อง Annie Finn ค่ะ มื้อนี้ค่ะ แอนสิพามาเฮ็ดขนมจ้า ขนมคริสต์มาส อ่า ใกล้สิเข้าช่วงช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนาะจ้า เป็นขนมอ่า เป็นทาร์ตทาร์ตคริสต์มาสจ้า มาเบิ่งว่าขนม อ่านมาสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดง่ายๆจ้ะขนมอยู่นี่เฮ็ดง่ายๆ แค่เพราะว่ามันมีสำเร็จมาแล้ว อันนี้มันสิเป็น อ่าทาร์ตคริสต์มาสเป็นแป้งจ้ะ เป็นแป้งมาจากช่องฟรีซเขาแช่ฟรีซมาแล้ว แอนก็ซื้อแค่แป้งมา ซื้อแค่แป้งมาแอนก็แกะออกอ่ะ เอาแป้งเอาโตแป้งมันออกมาละลายไว้ประมาณสิบห้านาทีจั่งค่อยเอามาเริ่มเฮ็ดขนมนั่นนะจ้ะ แล้วก็ เอาใส่อัน ตกแต่งหน้ามัน แล้วก็เอาเข้าเตาอบ เตาอบนี่สิอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบเอ้ยบ่แม่นสองร้อยยี่สิบห้าองศาจ้ะ ใส่อบประมาณสิบห้านาทีจ้ะ อ่านอ่าน อ่านเบิ่งอันนั้นมันจ้ะเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้แอนสิพาเฮ็ดทาร์ตคริสต์มาสอ่าภาษาฟินแลนด์แปลว่า Joulutorttu อันนี้มันก็เป็นแค่แป้ง เป็นแค่แป้งมา Torttu taikina levyjä อันมันเป็นแค่แป้งมาจากอ่าฟรีซเนาะจ้ะ เดี๋ยวแอนสิพาเฮ็ดมื้อนี้มันก็สิมีอ่ามีไส้นำนี่เห็นบ่ไส้อยู่หม้องกลาง มันสิเป็นไส้อ่า ไส้อ่าบักแอปเปิลแอนซื้อไส้บักแอปเปิลมากับไส้อันลูกพรุนมาจ้ะ แอนสิมากินไส้แอปเปิลมากกว่ามันสิส้มๆหวานๆจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยจ้ามื้อนี้สิพาเฮ็ดขนม เนี่ยจ้ะ อันนี้แอนเอาออกมาจากฟรีซแล้วเนาะจ้ะ ซึ่งเอามาละลายในอุณหภูมิห้องธรรมดาสิบห้านาทีจ้ะ เนี่ยเฮาก็สิมาตัด มันก็สิให้เป็นแผ่นแป้งมาจั่งซี้จ้ะ เป็นแผ่นมาแล้วสำเร็จรูปมาแล้วเนาะจ้ะ แอนก็สิมาตัดจ้ะ ตัดเคิ่ง เคิ่งบ่น่าสิเคิ่งอยู่ดอกเนาะ ตัดเคิ่งไปจ้ะ มือล้างเลยเด้อจ้ะ มาจ้ะ ตัดครึ่งไปเลย เคิ่งบ่ นี่จ้ะ ส่วนมากอยู่นี่ขนมมันก็สำเร็จรูปมาแล้วเนาะ เขาเฮ็ดแป้งสำเร็จรูป เพราะว่าอยู่นี่เขาก็มากินขนมหวาน เขากินกับกาแฟจั่งซี้นะ นี่จ้ะ ขออนุญาต โอ้ย ตรงบ่ล่ะบ่ตรง ก็ถือว่ามันตรงนะจ้ะ นะ ถ้าสมมุติว่ามันตรงเห็นบ่แอนตัดเอียงบ่เป็นหยังจ้ะ ได้แปดชิ้นจ้ะแอนเอาออกมาสี่สี่ชิ้นใหญ่ อยู่ในอันกล่องมันเหลืออยู่เลยเครื่องอยู่จ้ะ มาจ้ะแล้วก็แอนก็สิมาปาด จังซี่ปาดให้มัน สิเฮ็ดเป็นรูปดอกไม้นั่นนะจ้ะ นะจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งก่อน เนี่ยนะจ๊ะ อืม ปาดจ้ะ ปาดให้มันครบทุกอันจ้ะ จ้ะ ปาดไว้ก่อนจังแอนจังค่อยสิมาอัน ปั่นมัน จ้ะ เอ็นบังบ่ถ้าบังขออภัยด้วยจ้ะมันอัน มันเหนียวมันปาดยาก บ่งามก็บ่เป็นหยังแอนบ่มีศิลปะในการเฮ็ดขนม เนี่ยจ้ะ ปาดให้เบิดเลยจ้ะ อันนี้คือตอนหน่อยอยู่อันนี้ปาดบ่ตรงปานใดบ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า Joulutorttu ภาษา อ่าน แปลภาษาไทยก็แปลว่า ทาร์ต เป็นทาร์ตคริสต์มาส เป็นแบบว่า ทาร์ตนี่มันก็เกิดมาจากพายพวกพายพวกขนมที่เขาเฮ็ดพาย มันก็คล้ายๆพายนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าเขาเขาเอิ้นทาร์ตแอนก็บ่ฮู้ว่า อัน มันต่างกันแบบใด พายกับทาร์ต มาจ้ะ แอนปาดแล้วแล้วเนาะ ต่อไป แอนก็สิมา เอาดอกมันจ้ะเนี่ยเอามาจิ้มเนี่ย นี่ นะจ้ะ ขนมนี่ก็เฮ็ดง่ายๆจ้ะ <laughs> นะจ้ะ ได้ละจ้ะดอกหนึ่ง มาดอกที่สองจ้ะ โอ้จิ้ม นี่ จิ้ม เนี่ยจิ้มไปจิ้มมากก็ลงเด้อจ้ะ แม่นบ่ล่ะเอาแม่นอยู่ เนี่ยจ้ะ เนี่ยเฮ็ดให้มันเป็น ดอกไม้เป็นดาวรูปดาวนั่นนะจ๊ะ จักดาวหรือบ่ <laughs> นะจ๊ะ เป็นขนมที่ เฮ็ดง่ายแล้วก็แซ่บนำ แอนมักกิน ปกติถ้าบ่แม่นคริสต์มาสแอนก็ แอบซื้อมาเฮ็ดกินอยู่จ้ะ แต่ว่าส่วนมาก อันคนอยู่นี่เขาก็สิแบบ ซื้อ มาเฮ็ดกินเฉพาะช่วงเทศกาล แต่แอนน่ะ บ่แม่นเทศกาลแอนก็กินคือเก่า มาเปื้อน จ้ะ จิ้ม จิ้มไป จ้ะ ทำง่ายๆจ้ะ ดีอยู่อยู่นี่มันมีแป้งสำเร็จรูปมาแล้ว ขนมปังหลายอย่างมันก็เป็นแป้งสำเร็จรูปมาแล้วหลาย เสร็จแล้วจ้า ต่อไป แอนกะสิ เอา หน้ามันจ้ะ แอนกะสิเลือกเอาทั้งสองหน้าละจ้ะเอาอย่างละสี่ชิ้นเอาเป็นอันนี้สิเป็นอ่า บักอีหยังก่อบักลูกพรุนจ้ะอันนี้ลูกพรุนอันนี้ บักแอปเปิลเขียวแอปเปิลจ้ะ เป็นใส่แอปเปิลเขียว นี่จ้ะ กับลูกพรุน เดี๋ยวแอนเอาสีใส่ไข่แอปเปิลให้เบิ่งก่อนมาแกะแอปเปิลกันจ้ะ นี่จ้ะใส่บ่เบิดเฮากะ เอาใส่ฟรีซไว้เอ้ยเอาใส่ซองเอาใส่ตู้เย็นไว้จ้ะบ่แม่นฟรีซ หน้านี้แอนก็สิเอาใส่อัน นี่จ้ะ มากหลายก็ใส่หลายจ้ะมากหน่อยก็ใส่หน่อย เอามันเทิร์นไว้จังซี้ แอนมักใส่หลายๆมันก็สิหวานมันเหนียว นี่จ้ะ โอ้ยหล่นล่ะ ใส่ละลายมันก็หวานจ้ะ อันนี้ใส่อีกก่อนจักหน่อยนึง เป็นคนมักกินหวาน ขนมกินบ่หวานมันก็บ่มีแฮงเนาะจ้ะ กินขนมหวานๆใส่อีกก่อนจ้ะ ทั้งหลายใส่ก็สิหลายกว่าอัน ขนม โอ้ยจะแม่นอันลงยากเอาลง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  ลงแหม จ้ะ มาโพดโพอันนี้ก็สิเก็บไว้จ้ะ อันนี้เก็บใส่ตู้เย็นไว้ มาใส่ที่สองจ้ะ ใส่ที่สองจะเอาเป็นลูกพรุนจ้ะ ลูกพรุน ลูกพรุนนี่สิระบายดีดี ส่วนมากคนฟินเขาสิมากิน ลูกพรุนมากกว่า แต่ว่าแอนมากินแอปเปิลเพราะว่ามันสิเป็นมันสิออก สมๆหวานๆ ลูกพรุนนี่ก็แซ่บจ้ะ ลูกพรุน บ่เหนียวซ้ำอัน บ่เหนียวซ้ำใส่ไอแอปเปิล เอ้า งามบ่จ๊ะ <laughs> อืม นั่นจ้ะ เอ้าถือว่างามเนาะจ้ะ ก็คิดซะว่ามันงามไปจ้ะเดี๋ยวไปเข้าเตาอบกัน เตาอบไปเข้าเตาอบแอนจะไปเปิดเตาอบที่สองร้อยยี่สิบห้าองศาสิบห้านาทีจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ค่ะตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วค่ะแอนกำลังปิดเตาอบเนาะจ้ะ กำลังเอาออกจากเตาอบ ฮึบโอ้ยฮ้อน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  จ้ะ โอ้ยแล้วก็ ทาให้เย็นสักพักนึงจ้ะ มันยังห่อนแห้งอยู่ ทาให้เย็นสักพักนึงแล้วก็ใส่อันสีโรยเดน้ำตาลไอซิ่ง เอาโรยหนาจ้ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สักพักนึงเนาะจ้ะ นะจ้ะหลังจากออกจากเตาอบเนาะจ้ะแอนก็พักไว้ให้เย็นประมาณ สิบห้านาทียี่สิบนาทีนะจ๊ะเนี่ยมันเริ่มเย็นแล้ว ถ้ามันร้อนน่ะเวลาห่อโรยอ่าผงไอซิ่ง มันสิอ่ามันสิละลายนะจ๊ะ ต่อไปแอนกะสิใส่อันนี้จ้ะเป็นน้ำตาลไอซิ่ง อันเป็นผงน้ำตาล นะจ๊ะ ก็สิเอาใส่ ตะแกรงจ้ะ ก็บ่หลายจ้ะโรยใส่เพราะมันแบบว่า โรยใส่หน่อยๆนะอันเพราะว่ามันเป็นขนมอัน คริสต์มาส มันเป็นขนมคริสต์มาสเนาะจ้ะ กะโรยหนาเพื่อคิด ให้มันคือหิมะนั่นนะจ้ะเพราะว่าช่วงคริสต์มาสอยู่นี่หิมะ หิมะตก แอนก็อาบให้มันเลย ให้มันเป็นสีขาวนะจ๊ะ นะจ๊ะ ที่จริงบ่ใส่แต่ก็ได้แต่ว่าใส่มันก็สิเพิ่มความหวานหน่อยนึง แล้วก็เพิ่มความสวยงามนะจ๊ะ แล้วแต่มัก อาบหลายอาบหน่อยจ้ะ จ้ะ โอ้ยหลายโพดตัวนั้น ตะแกรงโอเคจ้ะ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกัน เดี๋ยวเฮามาซิมกันเดี๋ยวอันสิซิมให้เบิ่ง จ้ะ ให้กะบ่ฮู้ว่ามันอัน สิเป็นจังใด มาจ้ะเดี๋ยวอันสิซิมให้เบิ่ง มาเฮาหมุนกล่องทางนี้ อันสิซิมอ่า เอาแอปเปิลก่อนเนาะ จ้ะ แอปเปิลจ้า มาซิมกัน แซ่บบ่เนาะ อืม หอม หอมแฮงจ้ะ อืม ออกจากเตาอบมาแซ่บมาก นี่แหละเฮ็ดกินใหม่ๆมันจังค่อยหอมและสด แซ่บ พอขามขึ้นไปแอนว่ามัน ถ้าเท่าที่แอนจำได้ปีกาปีก่อน มันสีแข็งมันสิบ่แซ่บออกมาจากเตาอบใหม่ๆแซ่บๆ อืม เอาไปใส่ แอปเปิ้ล อืม ใส่แป้ง คนเพื่อน ผู้ใดมากินกาแฟ กินกับกาแฟจ้ะ หวาน หอมหอมแป้ง คำยังไง อืม ครับ อืม มาซึม อัน ลูกพรุน ลูกพรุนจะเป็นสีดำจ้ะ เห็นบ่ ลูกพรุนกระแซบจ้ะมันหอม อืม ครับ โยลูโตรตุ ทาร์ตคริสต์มาส แป้งเป็นแป้งเป็นคือผ้าจ้ะ แซ่บดิ ลูกพรุนก็หอมอีกแบบ ออกสิลูกพรุนแห้ง คือจะมะขามเปียก ออกส้มๆคือจะมะขามหวาน ใส่ใส่มัน อืม อืมตายแล้ว มีขนมเบอร์สองอันมันเป็นตอนไหนหน่อยได้จ้ะ อืมตอนชอฝ่ามือ อิ่มคักอิ่มแน่มื้อแรงได้กินหัวแรงบ่เนาะจ้ะ แซ่บ เฮ็ดแปดอันคิดสองอัน เหลืออยู่หกอันจ้ะ เอาให้ลูกคนละสองอัน สามีสองอัน ครบพอดี อืม ครับ คือบอกความเปียก จบเอาคำจบ อัน อันหลบพูดหน่อยไหม โอ้ยบัดนี้ กินหลายกับแขนเด้อจ้ะ เจ๊เขียวเนาะ ไปหากินน้ำก่อนจ้ะ จังได มื้อนี้ แอนก็ขอขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะจังไดก็ฝาก แอนขอฝาก เนื้อฝากตัวฝากติดตามแอนโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะมื้อนี้แอนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ